สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาชมบอนสี Enjoy และไม้ด่างนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆ มาดูบอนสีสวยๆ อีกหนึ่งต้นนะคะ ต้นนี้ไม่แน่ใจชื่อนะคะ ไม่แน่ใจชื่อก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นลูกไม้นะคะ ถ้าอันไหนที่ไม่มั่นใจก็จะเป็นชื่อบอนสีลูกไม้นะคะ อันนี้เราเพาะ อันนี้เนี่ยต้นนี้คือมันมีหัว มันมีหัวเราก็เลย จับผ่าหัว แล้วก็เอามาโยนใส่ ใส่ใน กระถาง นะคะ ใส่ในกระถาง นี่ เราเพิ่งเอาออกมาจากกระโจมนะคะ เราเอาไว้ในกระโจม นี่ มันก็จะมีหัวบอนสีสวยๆนะคะ นี่ออกมาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มาดูซิว่ามันมีประมาณกี่ต้น มันจะมีต้นเล็กต้นน้อยนะคะ นี่ประมาณเกือบ เกือบเกือบสิบ เกือบเกือบสิบ เกือบเกือบสิบต้นนะคะ มันก็จะมีต้นเล็กที่กำลังเกิดมา นี่เพื่อนๆนี่เป็นต้นเล็กนะคะ ที่กำลังเกิด ต้นเล็กต้นนี้หนึ่งต้นสองต้น แล้วก็จะมีต้นนี้กำลังเกิด นะคะ ก็จะเราผ่าไว้แล้วแล้วก็เอามาใส่ในกระถางเดียวกันเลย นะคะ นี่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาหลังๆเราแต่ก่อนเราก็เอาไว้ใน ในโหลนะคะ ในโหลใน กระปุกเนี้ยพอไว้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงนะคะเพื่อนๆมันไม่แข็งแรง เราก็เลย แบบทำแบบง่ายๆ พอผ่าเสร็จแล้วเนี่ย เราก็เอามาใส่ใน ในกระถางนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า ต้นมันแข็งแรงกว่า ลำต้นจะแข็งแรงกว่า แล้วก็ก้านก็จะใหญ่กว่า แข็งแรงกว่าด้วยนะดูดูเพื่อนๆนะคะ นี่ก้านแข็งแรงเลย เดี๋ยวเราก็จะเอาไปไว้ที่บ้านสวนนะคะ เรา เรามีเวลาเราก็จะจับแยก เปลี่ยนใส่กระถางใหม่ เพราะว่าบางต้นเนี่ยเริ่มโตแล้ว อย่างต้นนี้เราก็จับแยกได้เลย นี่ก็จะมีจับแยกได้หลายต้นนะคะ นี่จับแยกได้ประมาณห้าหกต้นนะคะเพื่อนๆ ต้นเล็กเราก็ใส่กระถางเหมือนเดิม นี่เราก็จะเอาไปไว้ที่บ้านสวนนะคะ นี่สวยงามมากๆ